ทางด้านของคุณชวนหลีกภัยนะคะในฐานะที่เป็นประธานสภาแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดเนี่ยยิ่งใกล้เลือกตั้งหลายคนไปถามคุณชวนกังวลไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะหลังมานี้หลายคนมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมือนเดิมกังวลเรื่องคะแนนที่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่ายอมรับนะว่าเป็นห่วงเรื่องของความนิยมของพรรคโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้บางจุดแต่คุณชวนบอกมั่นใจไม่น่าจะถึงขั้นสูญพันธุ์เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมีชาวบ้านเป็นฐานเสียงสำคัญแล้วก็ยังคงศรัทธาในความซื่อสัตย์สุจริตของพรรคประชาธิปัตย์แต่ประเด็นนี้น่าสนใจคุณผู้ชมประเด็นของคุณชวนเนี่ยนะคะคุยกันเรื่องของพรรคแล้วเนี่ยคุณชวนพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องนี้ค่ะการเข้ามาเจรจาทาบทามให้สสในประชาธิปัตย์เนี่ยย้ายพรรคคุณชวนถึงขั้นบอกนะว่าไปพบเพื่อนนักการเมืองที่ย้ายพรรคไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลท่านโทรหาผมบอกว่าเมื่อคุณชวนกลับแล้วผมกอดภรรยาร้องไห้แล้วก็จะออกจากพรรคได้อย่างไรจะบอกคุณชวนยังไงวันนั้นตอบไปว่าไม่ย้ายแล้วคุณชวนบอกมีข้อมูลมาถึงขนาดที่ว่าให้เงินคนประชาธิปัตย์เนี่ย200 ล้านเพื่อให้ชนะกวาดทั้งจังหวัดจะให้เป็นรัฐมนตรียื่นข้อเสนอมาแบบนี้เลยนะคะทีนี้คุณชวนบอกว่าพอคนของประชาธิปัตย์ได้รับข้อเสนอนี้มาแล้วไม่ไปก็หมดห่วงสุดท้ายได้ข่าวว่าไปอีกพรรคได้ข่าวว่านายกดึงไปคุณชวนบอกว่าก็ไม่ทราบประเด็นนี้ไม่ได้ถามคุณชวนบอกนะคะว่ามีบางคนมาพบยืนยันนะคะบอกว่าไม่รู้แต่รู้สึกว่าในยามแบบนี้การเอาเปรียบพรรคการเมืองการแยกตัวไปพรรคอื่นคุณชวนใช้คำนี้เหมือนคบไม่ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดขอให้ทุกคนรู้ว่าพรรคใดที่เป็นพรรคเฉพาะกิจส่วนตัวคุณชวนเชื่อว่ามีพรรคเฉพาะกิจพอสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือล้มเหลวตามวัตถุประสงค์ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปในฐานะคนเก่าแก่ของพรรคคิดว่าจะหยุดความขัดแย้งและการย้ายพรรคยังไงคุณชวนบอกว่าสำหรับคนที่จะไปก็คงต้องปล่อยไปแต่เข้าใจว่าบางคนอายุมากขึ้นกลัวว่าถ้าอยู่ประชาธิปัตย์จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ถ้าไปอยู่พรรคเล็กๆสักพรรคเป็นบัญชีรายชื่อลำดับต้นๆพรรคที่ใครเป็นรัฐบาลร่วมด้วยคนพวกนี้ก็หวังจะเป็นรัฐมนตรีความขัดแย้งมีอยู่บ้างแต่คงไม่มากกว่านี้คนที่ออกไปไม่ได้เกลียดชังแต่อาจจะไม่พอใจทั้งหัวหน้าแล้วก็มีที่ถูกทาบทามไปก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มากที่สุดแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนค่ะ
พูดถึงคุณชวนแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชวนได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ3บก.พี่ช้างพี่วีพี่โอนะครับในรายการเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บก.เราคัดเอาไฮไลท์บางช่วงบางตอนมาฝากท่านผู้ชมในเนชั่นทันข่าวเช้านะครับทางพี่ๆ3บก.ได้ถามคุณชวนว่าในฐานะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสมัยนี้มีการซื้อเสียงโหวตบางโหวต 5-7 ล้านจริงไหมคุณชวนก็บอกเคยมีเรื่องทำนองนี้ในอดีตก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่ได้เรียกกินกล้วยเขาเรียกแจกซองขาวนะฮะเพราะสภาชุดก่อนๆเนี่ยมีซองขาวกันในห้องน้ำจึงมีการเขียนกฎหมายภายหลังให้สสมีสังกัดพรรคซึ่งกรณีนี้คุณชวนเนี่ยจะว่ายังไงอีกเดี๋ยวลองไปฟังครับ
ในขณะนี้เองก็ใช่ว่าสภาจะปลอดโปร่ง
อืม
ปราศจากคนเหล่านี้มีมาตลอดทุกสมัยครับ
กรรมาธิการก็ทำมาหากินได้
ครับ แน่นอนสำหรับคือพูดง่ายคือ
คนอยากเป็นไง
คนชั่วอยู่ที่ไหนก็ชั่วพูดยังไงเนี่ยนะ
เพราะต้องทำยังไงไม่ให้คนชั่วเข้าสภาเลย
คนโกงอยู่ที่ไหนก็โกง
ต้องทำยังไง
เพราะนั้นต้องยึดว่าบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี
ครับ
ไม่มีใครสามารถทำให้คนดีได้ทั้งหมดการทำให้บ้านเมืองเป็นปกติเรียบร้อย คือไม่ใช่ทำให้ทุกคนดีหากส่งเสริมคนดีในหลวงรัชกาลที่9รับสั่งเป็นอมตะเลยนะฮะไอ้นี่ความจริงในอดีตปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ส่งเสริมคนดี
นี่นะฮะคือคุณชวนก็บอกก็อยู่ที่ตัวของบุคคลด้วยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ทหารยังคงเป็นอุปสรรคทางการเมืองหรือเปล่าคุณชวนบอกว่าไม่ควรไม่ฟังได้แล้วเงื่อนไขทหารแต่เดิมในการรัฐประหารเนี่ยก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับก็เลยต้องกำชับว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ทหารเนี่ยนะครับมาต่อรองหรือว่ามารัฐประหารได้นี่นะครับแล้วก็บอกรัฐธรรมนูญที่ดีไม่พอคนต้องดีด้วยเพราะว่าถ้ารัฐธรรมนูญไม่ดีคนดีก็ยังพอถูไถไปได้ส่วนหลังจากนี้โอกาสในการที่จะเกิดการยึดอำนาจอีกมีขึ้นหรือเปล่า ลองไปฟังมุมมองคุณชวนครับ
มี
ในมุมมอง
คนถามเรื่องนี้เยอะแต่ผมว่า
ใช่ครับ
มันไม่พอที่จะมาอ้างแล้วล่ะประชาชนก็ไม่รับแล้ว
ต่อจากนี้
ประชาชนไม่รับแล้วมันทำอย่างไรถึงจะทำให้กระบวนการประชาธิปไตยมันไปรอดที่น่าจะดีใจก็คือเราไม่มีเลือกตั้งมา5 ปีนะ
ครับ
5 ปีนี้เสียโอกาสไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเรามาต่อ4 ปีถึงวันนี้เนี่ยความต่อเนื่อง4
ตอนนี้
ปีเนี่ย มันก็ขาดตอนมันไม่ได้มาจากพื้นฐาน5 ปีซึ่งมันเรียนรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเนี่ยมันต้องเรียนรู้มา
ครับ
กลายเป็นเราเวียนในประสบการณ์เดิมกลับมานับ 1 2 3 4 6 7 8เอ้ามานับไหน 1 2 นั้นมันไม่ต่อ8
นับใหม่นับ
9 10มันไม่ต่ออย่างนั้นอันนี้คือจุดสำคัญใช่ครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามให้เกิดความต่อเนื่องผมก็ย้ำในสภาว่าขอให้สภาที่อื่นจะเป็นยังไงกันสภาขอให้ปฏิบัติหน้าที่ตามสภาต่อเนื่องให้มันครบวาระ
ทีนี้ถามคุณชวนว่ากลไกในรัฐธรรมนูญวันนี้อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่สุดจะเป็นเรื่องของสวหรือเปล่าลองไปฟังคำตอบครับ
คือหนึ่งผมไม่ได้รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่
ไม่ได้รับ
ไม่ได้รับเลย
ได้รับ
เมื่อตอนเขา
ตอนที่ลง
เมื่อที่ไม่ได้รับ
เพราะที่ไม่รับเพราะไม่เห็นว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ตอนนั้นประชาธิปัตย์ก็ไม่รับประชาธิปัตย์ก็ไม่รับ
ไม่รับ
แต่เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ยกลไกที่มันบัญญัติเอาไว้มันก็รู้กันอยู่ว่า เขาต้องการที่จะทำอะไรเพื่ออะไรยังไงเพราะฉะนั้นการให้วุฒิได้เป็นอะไรเนี่ยเราไปด่าตัววุฒิมันก็ไม่ค่อยถูกหรอกเพราะเขาก็มาตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเพราะเขาไม่ได้เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญเอง แต่ว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันก็คือ5 ปี
ครับ
5 ปีนั้นส่วนนี้เราไปยุ่งอะไรกับมันก็ไม่ได้ไปเสนอแก้ก็ทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องรอจังหวะ5 ปีแต่ผมเสนอไปเมื่อท่านนึกออกผมก็ให้ความเห็นตรงไปตรงมาว่าไม่เห็นด้วยที่เอาบรรดาผู้นำเหล่าทัพ
มาเป็น
เข้ามาเป็นตัวแทนนะซึ่ง
ตัวแทน 6 ตำแหน่ง
มันดีว่าไม่ระบุชื่อ ว่าพลเอกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ระบุตำแหน่งเพื่อเอาเข้ามาคุมสภาเนี่ย
ระบุตำแหน่งอันนี้แน่นอนที่สุดว่าไม่ถูกหลักแน่ๆมันถอยหลังไปไกลมาก
ครับ
แต่นี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นขนาดนี้
ที่เป็นประโยชน์
ปัญหาทุกวันข้างหน้าก็คือว่า อย่าไป พวกเราต้องไม่ไปหวังว่าตัวรัฐธรรมนูญดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมดนะฮะ
ต้องดู
ในที่สุดมันมาลงท้ายที่ผมบอกไงว่า
คน
กฎหมายดีกับคนดีต้องไปด้วยกัน
อีกหนึ่งคำถามสำคัญถามคุณชวนฮะพี่ๆ3 บก.ถามคุณชวนว่ามองพลเอกประยุทธ์อย่างไรในปัจจุบันนี้คุณชวนบอกพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังมองว่าไม่ได้เป็นนักการเมืองเต็มตัวครับ
ผมว่าท่านมองนักการเมืองไปในทางลบนะ
ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าผมคือคนแรกที่ทวงท่านนะ ที่ท่านบอกนักการเมืองวิจารณ์นักการเมืองผมเป็นคนแรกที่บอกท่านว่าท่านครับ ที่ท่านบอกนักการเมืองไม่ดีมันก็มีท่าน ทหารไม่ดีก็มีท่านผมก็ คือพูดตรงๆผมก็พูดท่านตรงๆต่อหน้าเลยผมบอกท่านอย่าไปเหมา บอกผมไม่ได้เหมา ผมบอกแต่เวลาท่านพูดท่านไม่เคยยกเว้น
ครับ เออใช่
หลังจากคุยกับผมวันนั้นแล้ววันศุกร์ได้ออกทีวีทุกครั้งสมัยโน้นเนี่ยนะฮะท่านก็ออกวันนั้นแหละ
อ๋อทำไมนู้น
นักการเมืองที่ดีก็มี พวกนักการเมืองว่าเอ๊ะนายกเปลี่ยนแนวเหรอ
ครับ
ท่านอภิสิทธิ์เลยบอกไม่หรอกท่านชวนไปว่าเขา
และหลังจากนั้นเปลี่ยนดูถึงวันนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนครับหลังจากนั้นก็ไม่พูดว่านักการเมืองครับ
เขายอมเขาบอกเขาเป็นนักการเมืองนะ
ครับไม่ตอนหลังไม่พูดเลยโดย
ผมจำได้ว่าท่านชวนเนี่ย
ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยคือมองนักการเมืองไม่ดี
ทั่วไปท่านมองแต่ว่าโดยส่วนตัวนะท่านก็ไม่เคยมายุ่ง
ใช่ไหม
นี่ให้เกียรติท่านว่า4 ปีไม่เคยมาบอกว่า สภาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่เคยเลย
ไม่เคย
มีแต่เราที่บอกว่าท่าน
ท่านช่วยมาสนใจหน่อย
บอกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ด้วยนะอะไรเนี่ย
ท่าน
แต่ว่าจะมาขอให้ทำให้ได้ไม่เคย
ไม่บอกสภาผู้แทนราษฎรท่านบอกวุฒิหรือเปล่า
มา ไอ้เนี่ยเราไม่รู้นะแต่ว่าสภานี้ไม่เคยมายุ่งไม่เคยมาสั่งอะไรที่ให้ทำอะไรแตกต่าง
แล้วถึงตอนนี้
จะบอกว่าเต็มไม่เต็มมันเป็นคือคนที่มามีตำแหน่งการเมืองก็เป็นแล้วเพียงแต่ว่าเราจะพูดว่าเราไม่เป็นมันก็ฝืนความเป็นจริงของตำแหน่งนะ
นี่แหละฮะบางช่วงบางตอนที่เป็นไฮไลท์ของการเปิดใจคุณชวนโดย3 บก.ครับ